เรื่องสยองในห้องมืดคลิปนี้เป็นเรื่องราวของหอพักแห่งหนึ่งครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเรื่องที่เคยเป็นข่าวดังในช่วงก่อน จุดเริ่มต้นมันมาจาก มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งครับบนโลกออนไลน์ เป็นภาพของหอพักที่ถ่ายติดเงาปริศนาคล้ายกับผู้หญิงผมยาวครับ มองลงมาจากเพดาน พอภาพนี้แพร่กระจายกันออกไป ก็ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ออกมาเล่าประสบการณ์ว่าตนเคยพักอยู่ที่หอนี้ครับ และผู้ที่ออกมาเล่าเรื่องก็คือคุณแชมป์นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นคุณแชมป์ทะเลาะกับแม่เลยหนีออกจากบ้าน มาเช่าอยู่หอดังกล่าวในราคา ห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ ตึกนี้เป็นตึกเล็กๆครับ มีบันไดอยู่ตรงกลาง แบ่งห้องออกเป็นซ้ายขวา บันไดชันๆเป็นตึกแบบสมัยเก่าๆครับ สมัยที่คุณแชมป์เช่าอยู่ตอนนั้นอยู่ชั้นสี่ครับ ลักษณะของหอตอนนั้นก็ไม่ได้ดูโทรมเหมือนกับในรูปนะครับ ห้องตรงข้ามของคุณแชมป์ก็จะมีพี่ผู้หญิงอาศัยอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อพี่เมย์ พี่เมย์เป็นคนทำงานอยู่ร้านเหล้าครับ เลยทำงานตอนกลางคืน ปกติตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยอยู่ห้อง แล้วก็วันไหนที่คุณแชมป์หยุดงานตอนกลางวันนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เจอกับพี่เมย์บ้าง แล้วก็ได้พูดคุยกัน พี่เมย์ก็จะเป็นคนอัธยาศัยดีครับ แต่ว่าพี่เมย์ก็ไม่เคยได้เล่าให้ฟังว่าห้องที่คุณแชมป์อยู่นั้นมีความเป็นมาอย่างไงบ้าง โดยเรื่องราวหลอนๆมันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันแรกที่คุณแชมป์เข้ามาพักเลยครับ ห้องที่คุณแชมป์ได้พักเป็นห้องที่ถูกทำสีใหม่ครับ มีพัดลมแขวนอยู่เหนือที่นอนทุกอย่างดูดีหมดครับ ติดอยู่อย่างเดียวคือในห้องเนี่ยกลิ่นอับมาก คืนแรกคุณแชมป์นอนหลับแล้วก็ฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง มายืนอยู่ตรงประตูในห้องครับ ยืนมองมาที่ตัวเอง แบบไม่เห็นหน้า ก่อนที่คุณแชมป์จะสะดุ้งตื่นครับ บางวันถ้าโดนหนักๆเลยก็จะมีคนมายืนเคาะประตูแรงๆ เหมือนพยายามให้เปิดให้ได้ แต่คุณแชมป์ไม่เปิดครับ เพราะว่ากลัว และนอกจากนั้นยังมีเสียงคนเดินตรงบันได เป็นเสียงรองเท้าผู้หญิง ที่มีกระดิ่งห้อยอยู่ คุณแชมป์รู้ว่าไม่ใช่เพื่อนแน่นอนครับ เพราะว่าตัวเองหนีออกมาจากบ้านครับ ไม่อยากให้แม่ตาม เลยไม่เคยได้บอกเพื่อนเลย ว่ามาพักอยู่ที่นี่ แต่ช่วงแรกๆคุณแชมป์ก็ยังไปเปิดดูอยู่นะครับ เพราะคิดว่ามีคนมาเคาะห้องผิด เดินขึ้นมาผิดหรือเปล่า แต่พอไปเปิดดูก็ปรากฏว่าไม่มีใครเลยครับ ทำให้คุณแชมป์ก็กลัวแล้วก็ไม่กล้าเปิดอีกเลย ตลอดเวลาที่อยู่หอพักนี้ครับ อยู่ในสภาพเหมือนที่โดนหลอกอยู่ตลอดครับ มีทั้งเรื่องเสียง เรื่องฝันที่น่ากลัว ฝันว่ามีคนทะเลาะกันตีกัน เป็นชายหญิงคู่หนึ่งครับ ภาพในฝันก็จะเกิดขึ้นในห้องนี้แหละครับ ตื่นมาก็จะได้ยินเสียงเคาะบานเกล็ดบ้าง ดังแกลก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  ทั้งที่หน้าต่างห้องนี้เป็นแบบชั้นลอยครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงพัดลมที่หมุนอยู่บนหัวตลอดเวลา หลังจากที่คุณแชมป์อยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ ก็คุยกับแฟนสาว แฟนสาวก็ตัดสินใจจะมาหา ซึ่งคุณแชมป์ก็ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับหอนี้ให้แฟนฟังครับ เพราะกลัวว่าแฟนจะกลัว จนถึงวันที่นัดกับแฟนครับ ขณะที่คุณแชมป์กำลังนอนอยู่ครับ ก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูดังมากๆครับ ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วครับ คุณแชมป์ก็ลุกขึ้นไปเปิด แล้วก็กลับมานอนต่อแบบสลึมสลือ ไม่ทันได้สังเกต ไม่ทันได้ดูอะไรครับ ก็มองเห็นลางๆว่าเป็นผู้หญิงเดินเข้ามาครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาแล้วหายเข้าไปในห้องน้ำครับ คุณแชมป์ก็ตกใจลุกขึ้นมาดู แล้วก็ไม่เจออะไรครับ ในคืนนั้นเองคุณแชมป์ก็ไหว้พระ และขอว่าอย่ามาทำอะไรเลย ให้ต่างคนต่างอยู่ เพราะคุณแชมป์เดือดร้อนไม่มีที่ไป หลังจากที่ไหว้และกล่าวไปแบบนั้นครับ คืนนั้น ผีผู้หญิง หรือว่าเสียงต่างๆ เสียงคนเดิน หรือในความฝันเองก็ตาม ก็หายไปหมดเลยครับ อยู่สบายหลับสนิทมาตลอด พออยู่ได้สักช่วงหนึ่งครับ อยู่ไปนานๆละ ก็เริ่มไปบอกเพื่อนว่าตัวเองอยู่ไหน เพื่อนที่ตัวเองสนิทตอนนั้นก็แวะเวียนมาหาบ้าง แต่ตัวเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ให้เพื่อนฟังครับ แล้ววันหนึ่งคุณแชมป์ก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่เมย์ที่เป็นสาวตรงข้ามห้องครับ พี่เมย์ก็เล่าให้ฟังว่า ห้องที่คุณแชมป์อยู่เนี่ยครับ เมื่อก่อนมีคนอยู่กันสองคน เป็นผู้ชายผู้หญิง เป็นแฟนกันครับ ทะเลาะกันทุกวันตบตีกันบ่อยมาก ในช่วงเวลากลางวัน เพราะผู้หญิงก็ทำงานกลางคืนเหมือนกันครับ หลังจากที่ทะเลาะกันบ่อยๆบ่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้น อยู่ๆวันหนึ่งผู้ชายก็หายไปครับ หายไป สองสาม วัน จากนั้นก็เริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาจากห้อง พี่เมย์ก็เลยตัดสินใจไปตามตายายเจ้าของหอครับ มาเปิดประตูดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏก็พบเป็นศพของผู้หญิงครับ ถูกแขวนอยู่กับพัดลมตรงที่นอนที่ห้อยหัวลงมาครับ พี่เมย์เล่าว่าตัวพี่เมย์เองก็ฝันเห็นผีผู้หญิงบ่อยมาก เวลานอนกลางวันก็จะมาเคาะครับ ส่วนเสียงกระดิ่งขากับเสียงเดินก็ได้ยินบ่อยจนชินครับ หนักๆเลยก็จะเจอแบบมายืนตรงหน้าประตูแบบโผล่ๆมาครึ่งเดียวเหมือนในหนังผี พี่เมย์อยู่มาได้หลายปีส่วนหนึ่งเพราะไม่ได้กลัวผีครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ตอนกลางคืนด้วยเลยไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งอยู่ได้สองเดือนครับ แม่คุณแชมป์ก็รู้แล้วว่าตัวคุณแชมป์นั้นอยู่ที่ไหน คุณแชมป์จึงได้ตัดสินใจกลับไปหาพ่อแม่ครับ แล้วก็มีคุณป้าที่เป็นเพื่อนคุณแม่คนหนึ่งเขามี sixth sense ครับ ทักมาว่าตัวคุณแชมป์เนี่ยมีผู้หญิงอยู่ด้วยตลอดเวลา และในช่วงที่คุณแชมป์ไม่ได้อยู่กับแม่เนี่ย แม่ก็ฝันว่ามีกุมารทองสององค์มาพาแม่ไปหาคุณแชมป์ที่หอครับ แม่อธิบายภาพได้ชัดเจนมากว่าหอเป็นยังไง ทั้งๆที่แม่ไม่เคยไปหอเลยสักครั้ง แต่พอแม่เดินขึ้น มาจนถึงบันไดครับก็จะมีผู้หญิง ยืนขวางอยู่ทำหน้าไม่พอใจ แล้วโยนหัวตัวเองมาใส่แม่ แต่กุมารทองที่มาด้วยก็จะรับไว้ครับ แม่รู้สึกไม่ค่อยดีครับเลยไปปรึกษาป้าที่รู้จัก ให้นั่งทางในดู ป้าก็บอกว่าเห็นคุณแชมป์นอนอยู่แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งห้อยหัวตรงพัดลมครับ มองกลับมาหา แต่ตัวคุณแชมป์เองสุขสบายไม่ต้องกลัวอะไรครับเพราะผีอยากให้อยู่ด้วย ไม่ให้ไปไหน พอแม่ได้ยินแบบนั้นครับแม่ก็ตัดสินใจให้คุณแชมป์ย้ายออกจากหอนั้นทันที แต่เรื่องราวของหอนี้ไม่ได้จบเพียงแค่นั้นครับ ด้วยความที่คุณแชมป์อยู่ที่หอนี้ครับและไม่ได้เล่าเรื่องผีให้กับใครฟังเลย ทำให้ แสนชายหรือคุณโตครับ ที่เป็นเพื่อนกับคุณแชมป์เองนะครับมาอาศัยหออยู่ต่อจากคุณแชมป์อีกทีหนึ่งครับ เหตุการณ์ของคุณโตมีอยู่ว่าสาเหตุที่คุณโตเลือกหอนี้นะครับเพราะว่าหอนี้ใกล้บ้านคุณการซึ่งเป็นแฟนสาวของคุณโตครับและก็ใกล้กับบ้านคุณฟิล์มเพื่อนของคุณโตครับซึ่งคุณฟิล์มก็เป็นแฟนกับคุณกิ่ง คุณกิ่งเป็นน้องของคุณการครับทำให้ทุกคนสนิทกันมาก และเหตุการณ์ที่ถูกเล่ามานั้นเป็นเหตุการณ์ในมุมมองของคุณฟิล์มครับ โดยคุณฟิล์มได้เล่าผ่าน Facebook ของตนเอง ระบุไว้ว่า ตอนผมมาอยู่ผมแค่มาหาเพื่อนอีกคนที่ชื่อแสนชาย แต่เขารู้จักกับแชมป์นี่แหละครับ พอดีวันนั้นผมพาแฟนมาด้วย ก็มานั่งคุยกันอยู่ที่ห้องสักพักรู้สึกหิว ผมเลยชวนแสนชายไปซื้อข้าวกินแถวสวนบวกหาด พอดีวันนั้นมีงานไม้ดอก ตอนออกจากห้องนึกอุตริอะไรก็ไม่รู้ ล็อกแม่กุญแจจากด้านนอกขังแฟนไว้ในห้อง ผมก็ออกไปซื้อของ พอกลับเข้ามาแฟนโกรธมาก บอกทำแบบนี้ทำไมกลัว เขาเล่าว่าได้ยินเสียงคนเคาะบานเกล็ดตลอดเวลา ทั้งๆที่บานเกล็ดฝั่งนั้นเป็นระเบียงชั้นสี่ ไม่ติดกับตึกไหนๆทั้งนั้น เขากลัวจนร้องไห้ผมก็เลยขอโทษอยู่นาน แต่ไม่มีท่าทีจะให้อภัยจนผมถอดใจเลยนั่งเงียบๆแต่อยู่ดีๆเขาก็ยิ้มแล้วบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว ผมงงมากปนกับดีใจ แต่ผมเริ่มสังเกตความผิดปกติของแฟนผมคนนี้ เธอมีอาการสายตาสั่นตลอดเวลาเหงื่อออกมากปากยิ้มไม่หยุด มือพยายามมาจับมาแหย่ตัวผมตลอด จนผมต้องถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหยุดเล่นก่อนได้ไหม เขาก็ตอบว่าหรือจะให้งอนเหมือนเดิม ผมเลยชวนเขากลับบ้านดีกว่า ตอนออกมาจากห้องผมใส่รองเท้าเสร็จก่อน จึงเดินลงบันไดมารอ แล้วแหงนขึ้นไปมองแฟนที่อยู่หน้าห้อง ผมตกใจมาก แฟนผมมีขอบตาดำมาก ดำแบบในหนังผี เรื่องนี้เพื่อนชื่อแสนชายก็เห็น ผมกับแสนชายกลัวมากแต่ไม่กล้าพูด ทำได้แค่เร่งเขาออกมาจากตึกนั้น เดินออกมาได้สักพักจนถึงถนนใหญ่ จะไปเอารถ ผมใจสั่นมาก จนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ผมนั่งร้องไห้ รู้สึกตัวแต่ห้ามไม่ได้ จนคนมองกันเต็มไปหมด ผมจำได้ว่าแขนขาอ่อนแรง จนรู้สึกตัวอีกทีพระก็เต็มคอ ปรากฏว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าผมสลบ ตบหน้าเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น จนมีคนมามุง แล้วเขาถาม เพื่อนก็เลยเล่าให้เขาฟัง เขาเลยเอาพระมาสวมคอไว้ พอหลังจากวันนั้นไม่กล้าไปอีกเลย และมารู้ตอนหลังว่าแชมป์ก็เคยไปอยู่แล้ว ยอมรับเลยว่ากลัวตั้งแต่อยู่ในห้องใจมันหวิววิว มองแต่พัดลมกับบานเกล็ดตลอด และนี่เป็นเรื่องราวของคุณฟิล์มที่ไปเที่ยวหาคุณโตกับแฟน แล้วได้เจอเรื่องดังกล่าว แต่ทางด้านคุณโตเองไม่ได้ออกมาเล่าถึงเรื่องอะไรที่เจอครับ จากนั้นเรื่องราวของหอนี้ก็เงียบหายไป
เรื่องสยองในห้องมืด Channel ที่ทำให้คุณได้แชร์ประสบการณ์ทางด้านผีวิญญาณ เรื่องสยอง หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ฆาตกรรมต่างๆ ที่คุณอาจจะพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้ยินมาจากคนอื่น ใครที่มีเรื่องราวน่าสนใจก็สามารถส่งมาได้นะครับทาง Facebook Fanpage หรือทางอีเมลที่ขึ้นอยู่นี้ แล้วพบกันครับ เรื่องสยองในห้องมืด